ครับพี่เอาได้เอาได้อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างครับพี่โอเคครับสบายลมไม่แรงลมไม่แรงเหรอครับพี่ไม่แรงเนาะจอหล้จอหลบอ๋อจอหลมาแล้วใช่ไหมครับโอเคครับเลี้ยงเนี้ยงตรงกลาง

ียดูกวจะบินกับไปไเจอรบิ<ล>นับรลมันนิ่งไงรมลมมันนิ่งมันี่กับพือแล้ว